โฆษกรัฐบาลวอนหยุดปั่นกระแสนายกรัฐมนตรีสำรองนายกคนนอก แนะเพลาเรื่องการเมืองลงบ้าง ช่วยรัฐบาลทำงานให้ประชาชนดีกว่า มั่นใจรัฐบาลอยู่ครบเทอม นายธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่มีความพยายามปั่นกระแสเรื่องนายกสำรองหรือนายกคนนอกว่าอยากขอร้องว่าไม่ว่ากลุ่มไหนหรือใครก็ตามหยุดสร้างความสับสนเรื่องนี้ได้แล้ว อยากให้เพลาเรื่องการเมืองลงบ้าง มาช่วยรัฐบาลทำงานให้ประชาชนจะดีกว่า ทั้งนี้ถ้ามองอย่างเป็นธรรมจะเห็นว่าที่ผ่านมาประชาชนรับรู้เป็นอย่างดีว่ารัฐบาลพยายามแก้ปัญหาให้กับประชาชนในหลายๆด้านที่รัฐบาลที่ผ่านๆมาไม่ได้ทำ โดยเฉพาะความไม่สุจริตในการบริหารประเทศของรัฐบาลในอดีตที่เกิดขึ้นมากมายจึงอยากขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายให้ช่วยกันทำให้บ้านเมืองเดินไปในทิศทางที่ดี คำนึงถึงประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญจะดีกว่า เพราะผู้ที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงมากที่สุดจากความพยายามปั่นกระแสที่ไม่ใช่เรื่องจริงก็คือประชาชน อย่างไรก็ตามยืนยันว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมอย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่ได้ทำอะไรผิดโดยเฉพาะการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนั้น มั่นใจว่ารัฐบาลโดยเฉพาะนายกสามารถชี้แจงฝ่ายค้านได้ทุกประเด็นอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งนี้หากเปิดใจมองความเป็นจริงจะพบว่าเรื่องนายกรัฐมนตรีสำรองหรือนายกรัฐมนตรีคนนอกนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย รัฐธรรมนูญเองก็ระบุชัดว่าต้องมาจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองก่อน ไม่ใช่จะเสนอใครขึ้นมาก็ได้ นอกจากนี้วันนี้ไม่ว่าจะพรรคไหนต่างเฝ้ารอให้กฎหมายลูกรีบผ่านความเห็นชอบของสภาโดยเร็วที่สุดทั้งนั้น ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่จะต้องสร้างกระแสปั่นป่วนจนกระทบต่อการพิจารณากฎหมายลูกให้ต้องผ่านสภาอย่างล่าช้า วันนี้เรื่องนายกสำรองหรือนายกคนนอกจึงไม่ใช่ทางออกและเป็นเรื่องที่ไม่ถูกจังหวะไม่ถูกเวลา ซึ่งนอกจากจะไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้ว จะยิ่งสร้างความสับสนให้กับประชาชนเพิ่มมากขึ้นไปอีกด้วยซ้ำ ก้าวไกลปรับทีมตั้งโรมเป็นโฆษกพิธาชมมี ดี เอ็น เอ ของอดีตพรรคอนาคตใหม่ พร้อมตั้งรองเลขาเพิ่มสี่ด้านแก้ไขข้อบังคับพรรค นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงภายหลังการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยย้ำถึงการเตรียมตัวสู่การเลือกตั้งในสมัยหน้า การปรับทัพใหม่ ความโปร่งใสในการรายงานความคืบหน้า ให้สมาชิกทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมือง รวมถึงการปรับข้อบังคับเรื่องการคุกคามทางเพศ ให้ตอบสนองต่อสิทธิมนุษยชนในปัจจุบัน ทั้งนี้ยังมีการปรับทีมโฆษกพรรคใหม่ โดยมีมติให้นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ ทำหน้าที่โฆษกพรรค และมีรองโฆษกสองคนคือ เพชรกรุณพลเทียนสุวรรณ และนางสาวสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยา เพื่อต้องการนำข้อเสนอข้อเท็จจริงตรงไปตรงมา กระชับ และตอบสนองต่อสถานการณ์ทางการเมืองได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ โดยมองว่านายรังสิมันต์โรมมีความเป็น ดี เอ็น เอ ของอดีตพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลสูง ที่ผ่านมาได้พิสูจน์ตัวเองมาตั้งแต่เป็นรองเลขาธิการฝ่ายการเมือง และมั่นใจในตัวของนายรังสิมันต์ที่มีความพร้อมทำงานได้ทันที ด้านนายรังสิมันต์ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจในการมอบหมายหน้าที่โฆษกพรรคเพื่อที่จะสื่อสารแทนสมาชิกพรรคที่มาจากหลากหลายพื้นที่ และขณะนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ท้าทาย รัฐบาลมีความงอนแง่นอีกทั้งกำลังเผชิญว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ดังนั้นพรรคก้าวไกลเป็นพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์ยึดมั่นระบอบประชาธิปไตย จึงต้องแสดงบทบาทให้เข้มแข็งและเป็นหลักให้กับสังคมไทยค่ะ ด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็ได้มีการเปิดเผยหลังประชุมใหญ่สามัญว่าได้มีการปรับส่วนของรองเลขาธิการพรรคเพิ่มขึ้นมาทั้งหมดสี่ด้านค่ะเพื่อให้มีความกระชับพร้อมที่จะทำงานควบคู่ไปกับสถานการณ์การเมืองประกอบด้วย หนึ่ง นายสุเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิรองเลขาธิการด้านความร่วมมือระหว่างพรรคการเมือง สอง นายธีรเศรษฐ์พัฒวราพงศ์รองเลขาธิการด้านความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรและการต่างประเทศสาม นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์รองเลขาธิการด้านกิจการภายในและการเลือกตั้ง สี่ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิรองเลขาธิการด้านพัฒนาระบบข้อมูลและดิจิทัล ส่วนการแก้ไขข้อบังคับพรรคสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความผิดร้ายแรงของสมาชิกพรรคที่คุกคามทางเพศได้มีมติแก้ไขข้อบังคับเช่น หนึ่ง จากเดิมการคุกคามทางเพศที่ร้องเรียนสู่คณะกรรมการวินัยและจริยธรรมพรรคเฉพาะในส่วนที่สมาชิกกระทำต่อสมาชิกและบุคลากรของพรรคให้เปลี่ยนเป็นสมาชิกพรรคที่กระทำต่อบุคคลใดๆก็ตามทั้งที่เป็นสมาชิกพรรคและไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคให้ถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงที่ต้องเข้าสู่การสืบสวนสอบสวนของคณะกรรมการวินัยและจริยธรรมเพื่อรายงานต่อคณะกรรมการบริหารพรรคและพิจารณาลงโทษ สอง จากเดิมหากเกิดเหตุต้องแจ้งภายใน สามสิบ วันให้ขยายเป็นมากกว่า สามสิบ วันได้ เนื่องจากความผิดในลักษณะนี้เป็นธรรมชาติที่ผู้ถูกกระทำมักจะไม่มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจที่จะร้องเรียนทันทีภายใน สามสิบ วันนับจากเกิดเหตุการณ์ ซึ่งบทลงโทษที่ร้ายแรงคือปลดออกจากการเป็นสมาชิกพรรคโดยทันที สาม กรรมาธิการร่วมเสวนาทิศทางร่างกฎหมายลูกเลือกตั้งคว่ำหรือไปต่อชลน่านยันเสียงข้างน้อยจะยังสู้ต่อบัตรสองใบเบอร์เดียวในสภา นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายชินวรบุญญเกียรติ สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ และนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม สว ในฐานะคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสฉบับที่พศร่วมเสวนาทิศทางร่างกฎหมายลูกเลือกตั้งคว่ำหรือไปต่อ ผ่านรายการพบผู้ชมผู้ฟังออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาโดยนายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าการพิจารณาร่างกฎหมายลูกการเลือกตั้งนั้นมีสัดส่วนกรรมาธิการหลากหลายจากทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ซึ่งการทำงานที่ผ่านมาเป็นไปด้วยดีและเป็นไปตามกรอบ ซึ่งไทม์ไลน์ที่สำคัญขณะนี้คือวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ที่จะเชิญผู้แปรยติชี้แจงและนำเสนอการแปรยติแก่คณะกรรมาธิการ และวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมจะพิจารณาร่างกฎหมายโดยภาพรวม เพื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะยื่นร่างกฎหมายที่พิจารณาแล้วเสร็จต่อนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา สำหรับประเด็นเรื่องบัตรเลือกตั้งสองใบต่างเบอร์นายชินวรกล่าวว่าระบบบัตรเลือกตั้งแบบสองใบประเทศไทยเคยใช้มาแล้วจากการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยบัตรเลือกตั้งสองใบเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนบริบททางการเมืองในการทำร้ายประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกตั้งทั้งผู้แทนราษฎรในเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อหรือที่ประชาชนส่วนใหญ่เรียกว่าเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบขณะเดียวกันบัตรเลือกตั้งแบบสองใบจะไม่ทำให้คะแนนเสียงไม่ตกน้ำและจะไม่เกิดปัญหาเรื่องบัตรเขย่งด้วยค่ะ ด้านนายแพทย์ชลน่านกล่าวในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่ต้องการให้บัตรเลือกตั้งสองใบเบอร์เดียวกันว่าหากเป็นหมายเลขเดียวกันจะยิ่งส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพของประชาชนสามารถเข้าถึงการเลือกตั้งตามเจตนารมณ์ได้ง่ายที่สุดและยังเป็นการส่งเสริมพรรคการเมืองให้เกิดความเข้มแข็งใครสามารถนำเสนอนโยบายได้อย่างชัดเจนซึ่งบัตรเลือกตั้งสองใบต่างเบอร์นั้นมองว่าการจัดการเรื่องการเลือกตั้งจะเกิดความยุ่งยากทางกกต.จะต้องพิมพ์บัตรเลือกตั้งกว่า สี่ร้อย แบบทั้งนี้ร่างกฎหมายลูกเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่สามคณะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยยืนยันว่าจะยังสู้ต่อซึ่งจะมาอ้างถึงเรื่องของการขัดต่อรัฐธรรมนูญและการซื้อเสียงนั้นตนมองว่ายังไม่มีหลักวิชาการเข้ามาสนับสนุนส่วนตัวเชื่อว่าสมาชิกรัฐสภาจะสามารถยอมรับเหตุผลดังกล่าวในวาระที่สามได้ ทนายเดชาโพสต์เฟซบุ๊กเตรียมแจ้งความเอาผิดทนายกฤษณะอ้างสัมภาษณ์พาดพิงทำเสียหายแต่ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจทนายกฤษณะจำนวนมาก นายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาทนายความคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมได้โพสต์ข้อความลงในเพจ เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์ระบุว่าได้รับแจ้งจากนักข่าวว่าทนายกฤษณะอดีตทนายแม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ท่าเรือในเขตสภ.เมืองนนทบุรีแล้วมีการพาดพิงตนเองทำให้เสียหายดังนั้นในวันจันทร์นี้หลังจากเดินทางกลับกรุงเทพจะไปแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.เมืองนนทบุรี ทั้งนี้ทนายเดชายังคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตนเองอีกว่าอุ่นในโลกออนไลน์เดียวดายณบัลลังก์พบกันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีและให้แสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพห้ามหมิ่นประมาทมิฉะนั้นจะติดคุก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่ทนายเดชาได้โพสต์ข้อความดังกล่าวได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจทนายกฤษณะเป็นจำนวนมากโดยชาวเน็ตมองว่าในช่วงที่ผ่านมาทนายเดชาที่เข้ามาทำหน้าที่ทนายแตงโมแทนทนายกฤษณะทำตัวเหมือนเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยจะพูดออกสื่อเสมอว่าเชื่อมั่นใจการทำคดีของตำรวจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอ้างว่ามีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่รายงานความคืบหน้าให้ทราบอยู่ตลอดโดยล่าสุดเกิดกรณีมีภาพโป๊ะแตกที่ใช้ในการแถลงข่าวทนายเดชาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าได้รับรายงานจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ว่าเป็นแค่การนำภาพมาประกอบเพื่ออธิบายให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆเกี่ยวกับบาดแผลรูปตัวเท่านั้นและไม่ส่งผลต่อสาระสำคัญทางคดีทั้งที่ประเด็นดังกล่าวแย้งกับความรู้สึกของสังคมที่กำลังช่วยกันตั้งข้อสังเกตและหาความเป็นธรรมให้กับแตงโมขณะเดียวกันพบว่ายอดคนติดตามเพจของทนายเดชายังคงลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ กรมเจ้าท่าปรับมาตรการเดินทางเข้าราชอาณาจักรไทยทางน้ำพร้อมรองรับเปิดประเทศหนึ่งพฤษภาคมนี้ ตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือสบค ได้ปรับมาตรการเดินทางเข้าราชอาณาจักรใหม่สำหรับผู้เดินทางที่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์และผู้เดินทางที่ไม่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์หรือได้รับแต่ไม่ครบตามเกณฑ์โดยมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาและเห็นชอบยกเลิกมาตรการ Test and Go ผ่อนคลายมาตรการในการเข้าประเทศมากขึ้นมีผลบังคับใช้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมได้เตรียมการปรับมาตรการเดินทางเข้าราชอาณาจักรทางน้ำเพื่อให้สอดรับกับนโยบายการเปิดประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของรัฐบาลและตามข้อสั่งการของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและดอกเตอร์อธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้สั่งการให้หน่วยงานทุกส่วนในสังกัดทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศทบทวนมาตรการในการปฏิบัติต่อผู้โดยสารให้สอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาลรวมถึงย้ำให้มีการอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารเพื่อสร้างความเข้าใจและปฏิบัติตามมาตรการได้อย่างถูกต้องประกอบด้วยมาตรการเดินทางเข้าราชอาณาจักรทางน้ำโดยแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง มาตรการต่อผู้ที่ได้รับวัคซีนและ สอง มาตรการต่อผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนหรือไม่ได้รับความหรือไม่ได้ครบตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะซึ่งมาตรการดังกล่าวครอบคลุมผู้ที่เดินทางเข้าราชอาณาจักรด้วย เรือราชการ เรือสินค้า เรือประมง เรือสำราญและกีฬา หรือเรือยอชต์ เรือเกี่ยวกับการปิโตรเลียม และเรือสำราญขนาดใหญ่ค่ะ นอกจากนี้กรมเจ้าท่ายังเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ทั้งในส่วนกลางและสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคให้ตรวจสอบข้อมูลเอกสารและเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด รวมถึงแจ้งข้อมูลผู้เดินทางเข้าราชอาณาจักรทางน้ำให้ถูกต้องและครบถ้วนตามมาตรการที่ปรับใหม่ เพื่อเตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยรองรับการเปิดประเทศเต็มรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News